ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเป็นรุ่นโรเมนิกดาวนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Bubble Gum Simulator Infinity นะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็อย่างที่ทุกคนรู้เลยนะครับผมก็คือทุกอัปเดตนะครับผมจะทำคลิปช้ามากซึ่งคลิปนี้ก็ช้าเช่นเคยครับผมก็วันนี้เราจะมารีวิวอัปเดตสามนะครับผมซึ่งสามารถดูได้ที่ setting อัปเดตแล้วก็กด unlock ได้เลยนะครับผมซึ่งอัปเดตสามนะครับก็จะเป็นมินิเกม Paradise นะครับก็มี game board มีทุกอย่างนะครับมีหลายอย่างมีคอนเทนต์เพิ่มขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับแต่ว่าที่แน่ๆนะครับผมก็คือผมก็ยังไม่ได้ secret เหมือนเดิมอยู่เลยนะครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่ sad มากนะทุกคนโอเคครับผมก็อย่างแรกเลยนะผมสำหรับอัปเดตนี้นะครับผมก็จะมี Infinity Egg ซึ่งมันก็มีอยู่แล้วนะครับผมซึ่งมันจะมีแบบเออเปิดโลกสองซึ่งเปลี่ยนจาก Over เป็นมินิเกม Paradise นะครับผมซึ่งทุกคนสามารถเออเข้ามากดเปลี่ยนได้นะมันเปลี่ยนได้ทุกคนนะซึ่งมันจะเปลี่ยน currency ด้วยนะ แล้วก็ จะมี Trading Plaza มาใหม่นะซึ่งผมจะไม่พาเข้าไปเพราะผมไม่มีตัวอะไรจะเทรดนะครับ secret ไม่มีนะครับผมเศร้าเลยนะครับโอเคแล้วต่อมานะครับผมก็ เอ่อ currency ใหม่นะครับ currency ใหม่จะอยู่ที่เกาะสองที่ island สองนะครับผมซึ่ง island สองก็ถามว่าไปยังไงก็กระโดดขึ้นไปเหมือนเดิมครับคนก็แค่ มาที่เกาะเอ่อเกาะบนสุดของเอ่อเซนนะครับเกาะเซนนะแล้วก็ คนดูก็แค่เอาประมาณถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะน่าจะใช้ coin ประมาณ สิบ บี นะครับผมในการปลดล็อกมินิเกม Paradise นะผมก็ใช้ สิบ บี ในการปลดล็อกมินิเกม Paradise ซึ่งพอเราโดดขึ้นไปใช่ไหมมันก็จะมีแอนิเมชันด้วยนะเว้ยคนดูโคตรสุดนะครับผมสวยมาก แล้วก็พอมันแบบผมมันโหลดเสร็จใช่ไหมผมก็จะมี island สองขึ้นมานะครับซึ่งเราซึ่งทีม island สองนะครับผมจะต่างจากทีม island หนึ่งเพราะว่าทีม island หนึ่งจะเป็นคูณเอ่อ คูณเหรียญใช่ไหมแต่ว่าทีม island สองนะผมจะเป็นคูณเออเหมือนเป็นตั๋วม่วงนะผมซึ่งตั๋วม่วงเราสามารถเก็บตามพื้นได้นะผมซึ่งเห็นอย่างนี้ก็คือของฟาร์มมา ก็ยังไม่ full นะเพราะว่าขี้เกียจฟาร์มนะครับโอเคก็ เออสำหรับ island สองนะครับสิ่งที่อัปเดตมาใหม่นะครับก็จะมีไข่สามฟองนะครับผมก็สามฟองนี้ก็เหมือนแบบกระโดดปลดเกาะมันมีอยู่สามเกาะนะครับผมก็เกาะละฟองนะครับผมก็เดี๋ยวให้ดูนี่มีสามเกาะนะครับผมแล้วก็ มี Dice Merchant นะครับผม Dice Merchant ก็สามารถว่าสามารถซื้อได้นะครับซื้อแล้วก็ reroll ได้นะซึ่งแนะนำให้ซื้อตั๋ว Super Ticket ครับซึ่ง Super Ticket เนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับเออเหมือนเร่งเวลาในการเล่นมินิเกมนะครับผมเนาะแล้วก็จะมีบอร์ดเกมด้วย ซึ่งบอร์ดเกมนะผมก็จะเป็นแบบว่าเราเหมือนแบบ ก็เหมือนเอ่อเปรียบเทียบไงดีเปรียบเทียบเหมือนเพชรโกอัปเดตของบอร์ดเกมนะครับก็ถ้าเกิดใครเคยเล่นก็จะเป็นประมาณนั้นเลยนะครับก็คือ เราก็ roll ลูกเต๋าไปใช่ไหมครับผมแล้วก็ให้มันแบบไปตกช่องหนึ่งแล้วพอเราโตตกช่องไหนเราก็จะได้ของช่องนั้นมานะครับผมก็เนี่ยอย่างเช่นอย่างนี้เลยนะ อันนี้ไม่เกลือถ้าเกิดเกลือน่าจะได้เซิร์ฟเวอร์หลักนะซึ่งเซิร์ฟเวอร์หลักก็คือมันมันจะได้เป็นแบบว่า มันจะให้ของทุกคนในเซิร์ฟเลยเหมือนเราไม่ใช่ให้ของนะเราเหมือนเป็นให้ luck สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะสองเท่าของทุกคนในเซิร์ฟนะครับผมซึ่งเซิร์ฟนี้ก็มีแค่ผมคนเดียวเป็นเซิร์ฟ วี ไอ พี นะครับก็ประมาณนั้นแล้วก็เออ อันนี้จะเป็นไข่นะครับซึ่งไข่ตัวเนี้ยถ้าเกิดเราจะให้มันเกิดออกมาใช่ไหมผมเราจะต้อง roll มาถึงลงช่องนี้ครับใครก็ได้ที่ roll มานะครับมันจะมันจะเกิดเป็น global นะครับผมแล้วก็ทุกคนสามารถมาแย่งกันเปิดได้ซึ่งไม่ใช่แย่งกันเปิดเหมือนเราเปิดเปิดด้วยกันนะครับเปิดด้วยกันได้นะครับผมโอเคแล้วก็อันนี้ก็จะมีประตู teleport ไปเกาะเออสามเกาะที่บอกไปนะครับผมแล้วก็ currency ใหม่ขาย bubble เป็น currency ใหม่นะครับผมเนาะ อ๋อแล้วก็มีบนเกาะอีกนะครับซึ่งบนเกาะนะครับจะมีมินิเกมด้วยนะครับซึ่งมินิเกมก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะเกาะแรกจะเป็นเกาะเก็บกล่องนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดู อ้าว อ๋อลืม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 เบอร์แล้วต้องกดคลิกครั้งนึงก่อนนะคือปกติเวลาเราคลิกที่แบบโลกหนึ่งอ่ะเวลาคลิกอะไรมันจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมแต่โลกเนี่ยมันต้องดูดูข้างล่างกันครับดูข้างล่าง มันผมไม่เข้าใจเทคนิคเหมือนกันนะแต่ว่าทำไมเขาทำอย่างนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับโอเคก็ อย่าลืมทำทีมแบบว่าทีมคุณเคอร์ที่ใหม่มาด้วยนะผมแล้วกด E ได้เลยนะผมก็จะ respawn ทุกๆยี่สิบห้านาทีสามสิบวินะครับผมประมาณนั้นแล้วก็มี pet match นะ pet match ก็อารมณ์เหมือนจับคู่ครับจับคู่ภาพประมาณนั้นครับไม่มีอะไรมากนะครับผมแล้วก็ต่อมานะ ก็จะเป็นอ่า Minecraft Forest นะครับ Minecraft Forest ก็ Minecraft Forest ก็ไม่มีอะไรก็อารมณ์เหมือนขับ รถรางแบบว่า ขับรถรางเหมือนขับรถรางหลบสิ่งกีดขวางซึ่งผมว่ามันดูยากนะเพราะว่า เราไม่รู้ต้องกะยังไงนะผมไม่รู้จะกะยังไงแล้ว W มันมันกินที่ด้วยนะครับทางนี้ก็กดกดเอ่อกด S ลงนะผม W เนี่ยมันบังนะผมมันควรจะทักแก้สักทีนะ ใช่เขาไม่แก้นะผมไม่รู้เขาไม่แก้สักที right ก็ขวานะผมแล้วก็จัมป์ก็โดดนะ จริงๆผมว่ามันเล่นยากอันนี้ก็เล่นยากพอตัวนะนี่เป็น medium นะ หรือ normal มันใช้คำว่าอะไรผมไม่แน่ใจน่าจะเป็น normal นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเล่นยากจริงอ่ะแบบ insane เลยน่าจะยากกว่านี้นะ ใช่ คือถ้าเกิดคนดูเห็นเทคคนดูก็กดเลยนะไม่ต้องไปรอให้ใกล้นะเพราะว่า ถ้าเกิดเรารอใกล้มามันอาจจะแบบว่า ไม่ได้กดนะครับอาจจะแพ้นะครับ ซึ่งแพ้เราสามารถรีใหม่ได้ด้วยนะไม่ใช่รีใหม่อารมณ์เหมือนแบบเริ่มเริ่มเริ่มจุด save ของมันจะมีจุด save ให้อยู่ จุด save ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเนี่ยสมมติเราแพ้ใช่ไหมมันก็จะเป็นจุด save ย้อนกลับมานิดนึงนะผมเนาะก็ไม่ไกลมากนะผมไม่ไกลมาก เดี๋ยวขอเล่นก่อนนะ <laughs> โอเคนี่แล้วกระโดดกันนะ อันนี้กระโดดนะอันนี้มันต้องถ้าเกิดเห็นเทคกระโดดได้เลยนะมันไม่น่าเป็นอะไรมาก แต่ปุ่มผมติดใจปุ่ม W นี่แหละมันมันบังจอนะผมบังจอมากนะครับ โอเคแล้วก็ต่อมาเราก็จะได้ไดคีย์ไดคีย์เราต้องไปหาเกาะอีกด้วยนะ เดี๋ยวไดคีย์เดี๋ยวถ้าเกิดเกาะอัปเดตหน้าน่าจะรับรวมเป็นอัปเดต part สองให้นะผมแล้วก็ เอ่อ ต่อเป็น Robot Factory นะ Robot Factory ก็ โรงงานผลิต robot นะก็เออก็อันนี้ก็จะใช้ bubble ในการทำตั๋วน้อยลงสองเท่านะตอนแรกมันใช้สิบตอนนี้ใช้เป็นห้าถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ แล้วก็ อันนี้เป็น Robocloud นะครับ Robocloud ก็อารมณ์เหมือนเป็นแบบว่า ตู้คีบตู้คีบปะตู้คีบนะผมก็ เราสามารถคีบได้ว่าเราอยากได้อะไรแนะนำให้คีบของที่มัน rare ๆหน่อยนะครับผมซึ่งถ้าเกิดของมันอยู่ขอบแบบขอบบนซ้ายบนขวามากเกินไปอ่ะก็ไม่ต้องมีคีบนะเพราะมันคีบยากนะอย่างเช่นเนี่ยเห็นไหมจะคีบเอาน้ำยามันได้มันได้ยาอันนึงมาเฉยเลยนะครับ แนะนำพยายามหาน้ำยา อีโวนะน้ำยา อีโว น่าจะคุ้มสุดแล้วนะสำหรับตู้คีบนี้ซึ่งมันจะมีโอกาสได้ตั๋วที่เร่งเวลาด้วยนะผมแล้วก็น้ำยา Elixir ด้วยนะครับซึ่งมันอยู่ที่ดวงคนด้วยนะว่า ดวงคนแบบว่าจะได้อะไรนะครับ ซึ่งแนะนำให้คีบตรงกลางๆไว้อย่าไปคีบตรงขอบๆนะคีบขอบคีบยากมากนะครับ ใช่อันนี้ก็มีเวลาคีบประมาณสามสี่สี่สิบกว่าวินะครับซึ่ง ก็ถือว่านานพอตัวนะก็แต่มันคีบไม่ได้หมดหรอกครับ ถ้าคีบได้หมดคือคนนั้นน่าจะโปรนะคือไม่ไม่โปรก็น่าจะ lucky มากแต่ว่าที่คร่าวๆแล้วไม่น่าหมดนะใช่ไหมสิบสามวิเนี่ยมันไม่หมดเลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ตั๋วเร่งเวลาเร่งได้ด้วยนะครับ เร่งตัวซีคอนหนึ่งก็ เร่งเวลาได้ หรือจะรอ สิบห้า ทีก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ในกรณีที่ mastery ตันนะครับ mastery เกือบตันนะ mastery เกือบตัน คือมันไม่ตันสักทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันขาดตัวอีกประมาณ สิบหก บี นะครับ ซึ่ง มันก็ไม่ได้ฟาร์มยากหรอก แต่ว่าผมขี้เกียจฟาร์มเฉยนะครับ โอเค แล้วก็เอออัปเดตนี้มีตั๋วมีอะไรเกี่ยวกับทุกคนนะ เราก็จะมี secret ด้วยนะครับแล้วก็ premium pass ใหม่ premium pass ใหม่ก็คนดูก็สามารถมาดูได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ปลดครบแล้วละแต่ยังไม่ได้กดรับนะขี้เกียจเหมือนกัน <laughs> ขี้เกียจทุกอย่างนี้นะโอเค แล้วต่อมานะดูอัปเดตนี้จากตรงนี้ดีกว่า เอออันนี้ก็เพิ่มเอ่อ competitive reward award ให้เรานะ ก็คือเหมือนว่าให้ของรางวัลไปแล้วนะ แล้วก็ อันนี้มันเป็น change and fix ผมไม่อ่านนะผม แล้วก็ hatching zone นะครับผมจะมีเอ่ออันนี้คืออะไรนะ Pro Server อารมณ์เหมือนเพสซี่ Pro Server ของ trade นะ ก็คือ Pro Server จะต้องใช้หนึ่ง secret เพื่อในการเข้าไปนะ secret ตัวอะไรก็ได้นะ แล้วก็ Mastery นี่ก็ดูไปแล้วนะผม แล้วก็นี่มินิเกมดูไปแล้ว game board ดูไปแล้วนะครับ แล้วก็ Enter Paradise ดูไปแล้วนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดมีอะไรตกหล่นก็ขออภัยด้วยนะผมเดี๋ยวถ้าเกิด part สองมาเดี๋ยวจะพาไปดูเออใหม่ๆ ของใหม่ๆนะผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมทุกคนที่ดูด้วยกันมากนะเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีครับอย่าลืมกด sub กดไลค์ด้วยนะบ๊ายบายครับเจอกันครับบ๊ายบาย